สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะป้าเบญจกายนะคะก็มีภาพของความประทับใจนะคะ เมื่อวันที่หกเดือนหกนะคะ แล้วก็ขึ้นหกค่ำนะคะ ไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองนะคะ ป้าเบญจกายนะคะก็ถือโอกาสนะถือว่าเป็นฤกษ์ดีของป้าเบญจกายนะที่จะนำสินค้านะคะที่ป้าเบญจกายขายนะคะอยู่ประจำอยู่แล้วนะคะ นั่นคือลูกนิมิตหินทรายนะคะ ออกมาเพิ่มมูลค่านะคะนำสิ่งที่มีอยู่แล้วนำมาเพิ่มมูลค่า เนื่องจากว่านะคะเป็นสินค้าดั้งเดิมนะคะ แล้วก็รูปแบบเดิมๆขายมาแบบนี้นะคะสามสิบกว่าปีแล้วนะวันนี้นะถือเป็นวันดีนะคะป้าเบญจกายนำลูกนิมิตนะให้ลูกน้องนะเจียเรียบผิวงานให้เรียบนะคะ เนียนเกลี้ยงนะคะเพื่อที่จะลงสีนะคะลงสีหรือว่าใช้สีที่แทนรักดำนะคะจะทำให้งาน มีความพรีเมียมมากขึ้นนะแล้วก็ เพิ่มมูลค่าให้งานมากขึ้นนะคะโดยที่ ต้นทุนก็ต้องสูงขึ้นตามมาด้วยอันนี้เป็นเรื่องปกตินะเพราะว่าเราจะต้องนะคะทำให้สินค้ามีมูลค่ามากขึ้นนะต้นทุนที่สูงขึ้นก็ต้องตามมาด้วยใช่ไหมคะแล้ววันนี้นะคะก็คือวันที่หกเดือนหกขึ้นหกค่ำที่ผ่านมานะคะก็มีความบังเอิญมากเลยนะคะที่นะคะพ่อแม่ครูอาจารย์พระครูวายาโมนะคะ ท่านมาทำธุระนะคะที่ จังหวัดอุทัยธานีนะคะแล้วก็ขากลับนะคะท่านก็มีความเมตตากับลูกศิษย์นะคะแวะเยี่ยมชมนะคะแวะเยี่ยมชมผลงานแล้วก็ ถามสารทุกข์สุขดิบนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะค้าขายเป็นยังไงบ้างนะแล้วก็ป้าเบญจกายก็นิมนต์ท่านเข้ามาในร้านนะแล้วก็เล่าให้ฟังนะคะว่าวันนี้นะเป็นวันที่ป้าเบญจกายนะคะนำลูกนิมิตนะที่เราขายอยู่แล้วสามสิบกว่าปีเนี่ยเอามา เพิ่มนะคะเพิ่ม ทำสิ่งใหม่เพื่อผลลัพธ์ใหม่ให้กับผลิตภัณฑ์ตัวเดิมนะคะก็เล่าให้ฟังว่ามีการเจียเรียบนะคะแล้วก็ การมีการลงสีนะคะลงสี คล้ายรักดำแล้วก็ให้งานพรีเมียมนะคะ ดูเผินๆนะคะก็จะคิดว่าเป็นหินแกรนิตไปเลยนะแต่ราคาถูกกว่าหินแกรนิตเยอะเลยนะคะหลักหมื่นเลยนะคะถือว่า ทำให้ท่านเจ้าภาพนะคะได้งานที่สวยพรีเมียมแล้วก็ประหยัดกว่าเดิมนะคะ พ่อแม่ครูอาจารย์ รับทราบแล้วนะคะก็อธิษฐานจิตนะคะให้กำลังใจลูกศิษย์นะคะแล้วก็ ท่านตั้งใจมากนะคะอธิษฐานจิตอยู่นานพอสมควรนะคะสำหรับ งานชิ้นแรกนะที่ป้าเบญจกายเอามา ประยุกต์นะคะประยุกต์แล้วก็ให้เข้ากับความต้องการของตลาด และราคาถูกนะคะ พ่อแม่ครูอาจารย์ก็อธิษฐานจิตอยู่นานพอสมควรนะคะหลังจากนั้นนะคะก็นะคะมา เจิมนะมาเจิมหรือว่ามา ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นสิริมงคลกับป้ายชื่อร้านนะคะ ก็นานพอสมควรนะคะ ก็ป้าเบญจกายก็ยืนมองแต่ว่าไม่ทราบว่าท่านอธิษฐานจิตว่าอย่างไรนะคะ แต่รู้ว่านะคะท่านมีเมตตานะแล้วก็มีความหวังดีที่จะให้ลูกศิษย์นะมีกำลังใจในการค้าขายนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะพออธิษฐานจิตที่ป้ายหน้าโรงงานเสร็จนะท่านก็นะคะพรมน้ำมนต์นะพรมน้ำมนต์พรมน้ำมนต์ที่ งานโชว์หน้าร้านนะแล้วก็ในโรงงานด้วยนะวันนี้ถือเป็นวันที่ป้าเบญจกายมีความสุขนะคะเพราะว่าหนึ่งได้งานตัวใหม่นะที่พรีเมียมกว่าเดิมนะแล้วก็ตอบสนองการความต้องการของตลาดนะโดยที่ เรามีสิ่งนั้นอยู่ในมืออยู่แล้วเพียงแต่เพิ่มนะคะกระทำบางสิ่งบางอย่างนะคะใหม่เพื่อผลลัพธ์ใหม่นะคะแล้วพ่อแม่ครูอาจารย์ก็เป็นความบังเอิญที่มาในวันเดียวกันด้วยนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ พระครูวายาโมนะคะเป็นอย่างสูงจริงๆนะที่นะคะท่านเมตตาป้าเบญจกายนะคะโดยที่นะคะป้าเบญจกายก็คือคือไม่ต้องพูดอะไรมากนะท่านรู้เลยพอเล่าให้ฟังท่านรู้ว่าต้องอธิษฐานจิตนะคะช่วยลูกศิษย์นะคะก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่ปิติแล้วก็ยินดีมากนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอบพระคุณนะคะทุกท่านที่ฟังจนจบเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ